ตอนนี้ก็เป็นมือแข่งกีฬาสีมือแรกแล้วนะครับก็เป็นอ่าตอนนี้เป็นมือแข่งกีฬาซื้อนะครับมืออื่นนะครับวันที่เจ็ดจะเป็นพิธีเปิดนะครับแล้วก็นัดชิงต่างๆ ครับ ตอนนี้ทีมงาน อันนี้กำลังเล่นกีฬาแรกครับ อันนี้คือวอลเลย์บอลครับวอลเลย์บอลนะครับทีมแม่บ้านบอกโอ
วอลเลย์บอลแม่บ้าน ทีมแม่บ้านครั้บ
แม่บ้านมีแต่มีแต่ผู้หญิงนะครับผู้หญิงตีอ่าตีวอลเลย์บอลในสีเขียวครับ ซัพพอร์ตทีมหญิงหน่อยเนี่ย
สักวันอีกแล้วสักวันอีกแล้ว
อันนี้คือนะครับดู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 
อ่า
แก้วนางเอกแก้วนางเอกนกนางเอกเอ่อดาวนางเอกทอฝันนางเอกแฟนคลับแล้วก็น้องแดนเซอร์นะครับน้องแดนเซอร์กรรมกรรมการ
ครูพละจากโรงเรียนไหน
ตลกเติมบ่เต็ม
อ่า
น้องเติมไม่เต็มนะครับ
อ๋อเติมไม่เต็มโอ้โอ้เลยเลยเลย
มาฟังนี่มาฟังนี่ครับฟังนี่พี่แป๋ว
โอ้ ครับ
แป๋วอ่านางเอกป๊อปปี้โอ้ใจแว่นตาตีพร้อม
ครับ เออ
ที่เดียวเห็น
พี่พี่กระแต
พี่กระแตนะครับน้องนกจิ๋ว
ครับ
นะครับน้องๆแดนเซอร์แล้วก็อ่าน้องมิ้นนะครับครับแต่ละคนนะครับคืออันนี้ทีมนางเอกนะครับทีมนางเอกอ่าซุมหนึ่งก็อยู่ในเต็นท์นะครับซุมหนึ่งก็อยู่ในเต็นท์กินไอติมอยู่
มวน แน่
อันเพราะว่ามีแม่แม่บ้านฮักของน้องคอปเตอร์นะครับอ่าเพิ่นอ่าสนับสนุนนะครับสนับสนุนอ่าไอศกรีมเสียหนึ่งครั้งพรุ่งนี้อีกเสียหนึ่งครั้ง
ช่วยด้วย ช่วยบอสด้วย แค่เริ่มแค่เริ่มก็ปวดหัวแล้ว
ยังไงก็ได้แต้มครับยังไงสีแดงก็ได้แต้มไม่เป็นไร
ไว้แรงมากนะ แรงมากนะ
ได้เบิ่งกันแต่ละตินครับแต่ละตินฟังเขายังไม่รู้ว่าเขาจะเอาสเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอีก
ไม่ได้ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศการเชียร์นะครับ เพราะว่ามือมือม้วนแน่นเป็นมืออื่นมือนี้เป็นมือแข่งเก็บเก็บผลไปก่อนนะครับ
ครับ
อ่านี่นักกีฬาเฮา
โอ้มาแล้วมาแล้วสีแดงมา
เบื้องหน้าตาอย่าซูมไก่เด้ออย่าซูมไก่เด้อ
อ่ายื้อยื้อแล้ว
คันคัน
ยื้อแล้ว
สีแดงเรียบร้อยไปแต่ทรงผมนะดูนักกีฬา
เออเออเฮ้ย
แมนบอก
บอครับเอ้ยยังคือยังมาผ่อนงานอยู่ เออ
เออ นี่เห็นมาดิทรงผมนี่
จะโบสีนี้ดีนะจ้างงิวมาด้วย โอ้
นักเต๋ออยู่เมื่อคืน
งงมากสวยมาก สวยมาก
แจ้ง
พระเอกปอนอยู่สีเขียวนะคร
สีเขียวค่ะพระเอักใครเออพระเอกใครไปเลยพระเอกพระเอกกันอามินไอมินดาอยุสีใด
บ อยู่ทั้งสองครับจัก
เตะยงสองใส่สีนี่สีเดียว
จักหน่อย
น้อยใจสีเขียวน้อยใจกันนี่มินดาใส่สีสีเขียว
จักจักหน่อยเขาก็จะไปเปลี่ยนเป็นสีเขียวไหมเออแมนสีละสิบนาทีไหม
วันนี้วันนี้ใส่สีเขียวไม่ได้เพราะอย่าง
หน้าเขียวใส่สีเขียวมาได้แล้วก็จะเริ่มแล้วครับ อันนี้เป็นเอาจะบอลลงติแม่
เขาเอาผู้หญิงแท้
คือ เอาเจ้าว่า
ใช
เอาไม่ให้ผู้หญิงเหรอ
่ เป็นผู้หญิงยุคใหม่มีรักไข่นอกมดลูกค่ะ
อันนี้ทีมอ่าวอลเลย์บอลโอ้ยอยาว่าเถอะเอาดีดีๆ
ตีถึงวะเนาะ
เอาดีดีๆเด้อเอยอันนี้
เป็นคอร์สเป็นคอร์ส
ซีรอด เขาซีรอดป่ะนี่
รอด
เขาซีรอดป่ะนี่
ปากคล้องแล้ว เมียนแล้ว
เอออ๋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 อเอาดีดีๆเด้อนายเอกแก้วนายเอกแก้วอย่าแลนคุมบอลเด้อ
ปีเมื่อหันลูกบอลมาทางนี้ฉันตีไว้
เออเธอเก่งมาก อันนี้แม่เอาอุ้ยแม่กวางแบลนะคะวันนี้โอ้โห
สีแดงสู้ๆยังไง
โอ้ดูนะครับ มันมันคน
แอดมิน
คนแพ้กุ้งไหมคะ
แอดมินอยู่สีไหน
อยู่ทุกสีค่ะเดี๋ยวอีกอีกสิบนาทีก็ไปเปลี่ยนเสื้อแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเลย
ลูกโย no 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 ถ้าไม่อยู่สีแดงไม่ ไม่คุยด้วยนะ
เอาโอเคใครอยู่ใครรอน้ำแน่เห็นว่ากระได
ดูสีแดงดู
ไม่แต่ไม่แต่ตัวแม่เนาะเออ ตัวมัมตัวแม่ คุณครู โอ้โห สีแดงนะครับโอ้โหจะกินอย่างเดียว
เน้นกินสีแดง
อ๋อเน้นเพราะว่าของกินเยอะใช่ไหมครับ
ที่สุด
โอ้
ไม่กินได้ไงกล้าบูลลี่เนาะดู
ของแข็ง กาพูดเนาะ เออกาพูดเนาะ
มันไปที่นี่ มันจะไม่โกรธเลย
เออจริง จริง ไม่ เพราะว่าอันนี้แย่งกินหมดไง เออ อันนี้แพ้กุ้งหรือเปล่าคะ
อ่าอันวันนี้นะคะมาในธีมแบบว่า
อ่า
ดาบลิงค่ะ
อ๋อด่านี่โอ้อันนี้เราแล้วนะครับ เออได้เห็นเราแห้งหลายฮะขวัญเราเสียตั้งไหนว่าไงนี่ ว่าไงนี่ ว่าไงนี่ ว่าไงนี่
เขาโค้ชค่ะวันนี้เป็นโค้ชเดี๋ยวตอนรอบนี้เป็นโค้ชก่อนโค้ช
เอาเป็นโค้ชเหรอคะ เอาเหรอไม่ขึ้นเหรอคะ ไม่ลงเหรอคะเขาโฮมซาแน่มาเห็นไร
เขาว่าเอาแต่หญิงแท้เขาบอก
เอาเขากับยิงแค่ได้ล่ะ
แม่ก็บอกเขาแล้วเขาบอกเสื้อแม่
เอาเอามาไปให้เขาดูเลย
ตายเป็นนายแล้วบ่ไหวดิ
งงว่าเอาเหรอไม่ได้เหรอ
เออเขาจะตัดข้าวเพื่ออะไรอีก
นี่แม่มาเชียร์ฟังนี่แม่อันเฮาอยู่เฮาอยู่กันในเดียดเฮาก็จะเป็นแหล่ๆด้วยเอามาอย่างนี้
มาเบิงเส้น
โอ้เอามา
มาเบิงเส้นให้สีเจ้าของ
โอ้
ย่านแล้วกินเส้นเข้าไป
โอ้เออ เออทีมมาแล้วนะครับ ตอนนี้ นางเอกนกจิ๋วเอาดีๆแล้วนะอ่าอย่าลืมจงเสียงไว้เหมือนแรงกันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้มาไหนดิเออ
เยมานึกเยมานึก
เออพี่ไอ้น้ำว่าไงครับ โอ้โหเหรอผู้กาตื่นมา เออเชียร์เด้อเชียร์หมูเด้อเชียร์หมูเด้อ
เชียร์ค่ะเชียร์แอดมินด้วย
เออมาดีดีๆเออนี่โอ้โห โอ้โห ชอบอะชอบการเอ่อปัดแก้มมันดูธรรมชาติดี
ธรรมชาติใช่ไหมคะไม่เข้ม
ธรรมชาติลงโทษ ธรรมชาติลงโทษ <laughs> หยอกโอ้โห นี่ดูคนที่เขาแต่งสวยนี่เห็นไหมนี่ดูเขาสวยสวยนะ จริง ๆ นี่แต่งหน้าสวย
ตกตา
ว่าโจกว่าเคยโจกตาตัวไอ้ดี
ก่อนค่ะ
ใช่ไหมเป็นคนจัดเตรียมใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งเออ เจนเชียร์เบอร์
หกเท้าหกเท้า พอเราโลกพอเราไปเรื่อย เออเออจะห้ามห้ามหก
เอาอีกแล้วเออ ผู้สอบมานาสูด้วยด้วย
พามาดูอ่าเต็นท์ครับ
ไปครับ เอาคือว่ามีผู้ใด มาทำมากคือมีผู้ใด
อันนี้สีแดง
ครับ สีแดง
แต่ท้องมามันนี้บ่ล่ะ
เออ แล้วตอนเราไม่มาอยู่เต็มงงมากเลย
โอ้สีแดงครับ แล้วก็ยังเชียร์อยู่
สีแดงชื่อว่า
เมื่อกี้ยังยังแต่ว่าไปไปนู่นมาแล้ว ตอนแรกยังยังไม่นั้นเพราะว่าเพิ่งเริ่มแข่งนะครับ
แมนครับ สีแดงชื่อว่าบริราชพยุมณีอะไรครับนำเสนอ
กินไอติม
มีให้กินน้ำแน่ได้บอ
อ๋อป้าสมือนี่มันโอ้สมือนี่เป็นสีมันบอก
โอ้
แต่ก่อนเห็นเป็นเป็นทางกันเป็นทางนี้
ทางเล็กแมนครับ
อันนี้สีแดงให้คนละหนึ่งสีจากบ้านแม่แม่ๆของ
วันนี้ของเป็นของบ้านหนึ่งครับ ส่วนพรุ่งนี้จะ
บ้านหนึ่งพรุ่งนี้บ้านสอง
ใช่ครับสนับสนุนมาบ้านละสองถังครับผม
ดูมาดูอาหาร
food support นะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับผม โอ้ มีขนมจีนด้วย โอ้โหนี่
น้ำยาป่า โอ้อันนี้บริหารอีกว่าอันนี้บ่เกี่ยวหรือว่า
ครับ อ่า อันนี้ก็ของอันนี้เหมือนกัน
อ๋อ ฮะ
ของของแม่แม่เหมือนกัน
อ๋อ ของแม่เหมือนกัน
วันนี้ก็จากอันนี้จากน่าจะเป็นจากบ้านสองครับ ใช
ขอบ่คุณมากนะครับผม
กินน้ำซับโบ
ครับผมอันนี้สีเขียวครับประธานสีบอยูครับอืมแซ่บดีเปล่า
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มาได้มาได้กินแล้วคนนี้
โอ้อันนี้ก็ได้ดีครับ โอ้โห ช่วยด้วย พี่น้องครับ บรรยากาศสนุกสนานห้องกติเก็บภาพมาฝากเบิร์ดมือพี่น้องครับวันนี้
ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวที่เฮาแข่งกีฬากันเดี๋ยวจะมาสิมีการการไล่พี่น้องได้รับชมกันนะครับในการฝากติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ให้ทีมงานของเราด้วย หรือกดกริ่ง กระดิ่งเออ
อ่า
กดกระดิ่งนะครับเพื่อให้แจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ผมเจอกันครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ